สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 19 สิงหาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่านายพลรัสเซียซึ่งควบคุมการก่อสร้างวังปูตินคฤหาสน์หรูริมทะเลดำที่เชื่อกันว่าเป็นของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วในเรือนจำหลังเพิ่งจะมีสิทธิ์ขอทำทัณฑ์บนได้ไม่นาน ทางการรัสเซียระบุว่าเกนนาดีโลปิเรฟอายุ 69 ปีเริ่มมีอาการป่วยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ก่อนที่จะเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันในช่วงเช้ามืดของวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นายพลผู้นี้ถูกศาลทหารพิพากษาจำคุกเมื่อปี 2017 ในความผิดฐานรับเงินสินบนและครอบครองเครื่องกระสุนอย่างผิดกฎหมายซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ยืนกรานปฏิเสธมาโดยตลอดข้อมูลจากสื่อมวลชนระบุว่าโลปิเรฟไม่เคยมีประวัติป่วยเป็นโรคร้ายและกำลังเตรียมที่จะยื่นขอทำทัณฑ์บนเพื่อปล่อยตัวก่อนระยะเวลาที่ศาลได้มีคำพิพากษาเอาไว้ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนของรัสเซียรายงานนะครับว่าโลปิเรฟเคยเป็นบอดี้การ์ดคุ้มกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและได้รับมอบหมายให้คุมงานก่อสร้างอาคารสถานที่ของรัฐหลายแห่งในภาคใต้ของรัสเซียหนึ่งในนั้นคือคฤหาสน์สุดหรูริมชายฝั่งทะเลดำที่สื่อตั้งฉายาว่าวังปูติน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของประเทศก็มองว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก็ถือว่านี่เป็นงานหนึ่งที่กุมความลับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก่อนหน้านี้ปูตินนั้นออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้เป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้แต่มีรายงานว่าอาคาดีโรเทนเบิร์กมหาเศรษฐีชาวรัสเซียรับสมอ้างเป็นเจ้าของแทนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอเล็กเซย์ นาวานีและมูลนิธิต่อต้านการทุจริตของเขาได้เผยแพร่ผลการสอบสวนกล่าวหาว่าปูตินนั้นยักยอกเงินทุนสาธารณะเอาไปใช้สร้างคฤหาสน์หลังนี้ซึ่งว่ากันว่าใช้งบประมาณสูงถึง 1,000 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 45,000 ล้านบาท การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของโลปิเรฟซึ่งเป็นทหารยศพลโทจากหน่วย Federal Guard Service หรือว่า FSO ยิ่งทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเขาอาจถูกวางยาพิษแต่ทว่าวิกเตอร์โบโบริคินเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมาธิการตรวจสอบสาธารณะออกมายืนยันต่อสาธารณชนว่าไม่มีอาชญากรรมใดๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทางด้านพลเอกเกนนาดีซิสโกอดีตผู้บัญชาการกองกำลังรัสเซียในยูเครนก็เป็นพันธมิตรเก่าของปูตินอีกรายที่เสียชีวิตจากอาการป่วยในสัปดาห์นี้โดยเจ้าหน้าที่รัสเซียได้แถลงผ่านเทเลแกรมว่าซิสโกวัย 57 ปีถึงแก่กรรมที่กรุงมอสโกเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ซึ่งป่วยมานานแล้วซิสโกเคยเป็นผู้นำปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียในยูเครนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมก่อนที่จะถูกสั่งปลดโทษฐานปฏิบัติภารกิจล้มเหลว ผู้ที่ก้าวขึ้นมาแทนตำแหน่งของซิสโก้ก็คือเซอร์เกย์ซูโรวิกินซึ่งมีกระแสข่าวว่ารู้เห็นเป็นใจกับทางด้านเยฟกินีปริโกซินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ที่เคยพยายามก่อกบฏต่อต้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อเดือนมิถุนายนและเวลานี้มีรายงานว่าถูกคุมขังอยู่ในบ้านพักนะครับสำหรับเซอร์เกย์ซูโรวิกินนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับมีการรายงานข่าวกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยบุคคลที่กุมความลับเกี่ยวกับวังปูตินนั้นได้เสียชีวิตคาเรือนจำ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ